ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทุกท่าน กับขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ วันนี้ก็ เป็นยามเช้า อีกวันหนึ่ง วันเวลาเนี่ยก็ผ่านไปเรื่อยๆนะ แป๊บๆหนึ่งก็วันใหม่แล้ว ตื่นนอน ดูแลทำความสะอาดร่างกายมา เตรียมตัวฟังธรรมปฏิบัติธรรมกัน กิจวัตรเราก็ดำเนินไป เรื่อยๆนะในทุกๆวัน เมื่อเรามีโอกาสได้ รู้จักธรรมะ ได้รู้จักมรรควิธีในการปฏิบัติธรรม ในการตื่นนอนในแต่ละวันเนี่ยก็เริ่มมี จุดหมายนะที่เปลี่ยนไป ถ้าเราย้อน กลับไปดูวิถี ชีวิตที่เราผ่านมา ก่อนที่เราจะได้ รู้จักแนวทางการปฏิบัติ ก่อนที่จะรู้จักการรักษาศีล ก่อนที่จะรู้จักการให้ทาน หรือย้อนไปตั้งแต่แรกเลยก่อนที่จะได้มีโอกาส ได้เจอพระพุทธศาสนาด้วยซ้ำเนี่ย ถ้า เราเจอคนที่เขาอยู่ดำเนินชีวิตในทางโลก เราก็พอจะเห็นความแตกต่างเนาะ คนทั้งโลกเขาทำอะไรกันบ้าง จริงๆ ถ้าคนที่เขาปฏิบัติธรรมเนี่ย มีธรรมะในใจดีๆเนี่ย เรียกว่าอยู่กับโลกได้ไม่แตกต่างนะ คนทั้งโลกทำอะไรเนี่ย คนที่เขาปฏิบัติธรรม ก็ทำแบบนั้นเลย แต่ใจเนี่ยไม่คล่อง ใจเนี่ยไม่วุ่นวายนะ เรียกว่าทำก็ทำไปตามหน้าที่ วิถีของโลกเขาว่ายังไงเนี่ยก็ไปตามนั้น ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเข้ากับโลกไม่ได้เนี่ย อันนี้อาจจะต้องมา ทบทวนตัวเองหน่อย ถ้า อยู่ๆไปมีธรรมะรู้สึกว่าเราเป็นคนดีขึ้นมา อันนี้ให้สงสัยไว้ก่อนนะ ว่า ธรรมะที่เรามีเนี่ยมีพละวางจริงหรือเปล่า ถ้า ละวางจริงเนี่ยอะไรกระทบเนี่ยเราก็รู้ทัน ถ้าใจเรา อยู่เพื่อการขัดเกลาอยู่แล้วเนี่ย อะไรกระทบมาเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยของดีเลยนะ อันนี้เป็นครูบาอาจารย์ท่านเลย มีคนมาด่า มีคนมาว่า นี่ธรรมะชั้นเลิศ ถ้าตั้งหลักได้นะ คนชมเนี่ยจะ จิตใจเราไม่ค่อยฟูแล้ว ใจจะไม่ค่อยเหลิงไปกับคำชม คำชมคำเยินยอเนี่ยก็ธรรมะเหมือนกันนะ อยู่ใน โลกธรรมนะ ธรรมมันเป็นเครื่องอยู่ประจำโลก มี ได้ไม่ได้ มีลาภยศสรรเสริญ มีสุขมีทุกข์ มีชื่อเสียง มีคำนินทา ก็เป็นธรรมดา อยู่ในโลกต้องเผชิญอย่างนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการที่เราได้เจอ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่ใช่ว่าชีวิตเราเนี่ยต้องไปค้านกับโลกเขา โลกเขาเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ใจเราเนี่ยยอมรับได้นะ ปฏิบัติไปก็ให้สังเกตว่าใจเรายอมรับได้ คนจะด่าจะว่า ก็ยอมรับ ถ้าทำผิดจริงเนี่ยอันนี้ดีเลย มีคนมาบอกถึงที่นะ ถ้า ไปทำงานเนี่ยเขาต้องจ้างคนมาดู จ้างคนมาตรวจสอบ เป็นนักบัญชีเนี่ยก็ ต้องไปจ้างกันมา แต่ถ้ามีคนมาบอกข้อผิดพลาดเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเขามาบอกนี่กำไรเราเลยนะ ถ้าเราไปขุ่นมัวกับเขาเนี่ยให้รู้สึกผิดไปก่อนได้เลย อันนี้เรียกว่าเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ ก็สำหรับวิถีชีวิตประจำวันเราเนี่ยก็ต้อง อาศัย สิ่งที่ เรียกกันว่าศรัทธาก่อน การที่คนเราจะมีศรัทธาใน พระพุทธศาสนาได้เนี่ย ศรัทธาก็มีอาหารอยู่ อาหารก็คือสิ่งที่นำมา หล่อเลี้ยงให้เกิดศรัทธาขึ้นมา แล้วอะไรล่ะเป็นอาหารของศรัทธา ก็เป็นสิ่งที่ เราได้ทำกันอยู่ในทุกๆวัน แต่ในตอนนี้ก็ได้ทำกันอยู่เนี่ยคือการได้มีโอกาสฟังธรรม การฟังธรรมเนี่ยช่วยส่งเสริมศรัทธาเนี่ยได้ดีนะ ในสำหรับผู้ที่ ยังไม่ได้ก้าวสู่ขั้นตอนของการปฏิบัติเนี่ย ก็ต้องอาศัยศรัทธาเนี่ยแหละเป็นเครื่องชักจูงให้อยู่ในลู่ในทางก่อน จะ มีศรัทธาได้เนืองๆเนี่ยก็ต้องอาศัยการได้สดับรับฟัง ถ้าไม่ได้ฟังซะแล้วเนี่ย จะมีใครมาบอกกล่าว เราทำอะไรเราก็คุ้นชินกับวิถีการทำของเราเก่าๆ คุ้นชินกับนิสัยเดิมๆ อยู่กับวิถีชีวิตเก่าๆของเรา เรียกว่า มายังไงเนี่ยก็ไปอย่างนั้นนะแต่ก่อน ถ้าดีมาเนี่ยก็ ดีไว้เนี่ยก็ดีแล้วเนี่ย ไม่แย่ลงก็ถือว่ากำไรแล้วนะ เพราะว่าเราลองดูในชีวิตประจำวันเราก็ได้ ว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันยั่วยุนะให้ เราหลงทำกรรมที่ไม่ดีขนาดไหน บางทีทำไปก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะ ใน โลกโซเชียลเขาเนี่ย ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย เรียกว่าน่าจะเป็นยุคปัจจุบันด้วยซ้ำนะ เจอข่าวๆอะไรไม่ดีเนี่ย กระตุ้นอารมณ์เราได้ตลอดเวลา ถ้าเราปฏิบัติธรรมมาเนี่ย ใจสงบ ใจมีความตั้งมั่นเนี่ย อยู่เฉยๆก็ดีแล้ว เปิดมือถือมาสักแป๊บหนึ่งเนี่ย ถ้าไถไปเนี่ย Facebook ไถอะไรก็ไถกันไป เราจะเจอข่าวๆมากมายเลยที่ พร้อมจะกระชาก ความสงบนิ่งนั้นออกไป เห็นข่าว คนนู้นทำไม่ดีบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะลงแต่ความไม่ดีนะ ในสมัยเด็กอาตมาก็เคยอ่านอยู่ ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขามีสำนักข่าวอันนึงเหมือนกัน เขาลงแต่เรื่องราวดีๆเลย ใครทำดีอะไรเนี่ยเขามาทำข่าว แต่ปรากฏว่า ไอ้หนังสือพิมพ์เล่มนั้นมันก็อยู่ไม่รอด อันนี้ก็สะท้อน อุปนิสัยคนเรานะ อะไรที่มันกระตุ้นอารมณ์ได้ดีเนี่ย จะชอบดู จะชอบเสพ ซึ่งส่วนใหญ่อารมณ์นั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่อารมณ์ที่ดีสักเท่าไหร่ ดูแล้วเกิดความโลภมาบ้าง อย่างเลื่อนๆ Facebook ไปเนี่ย บางทีก็โฆษณาถูกใจขึ้นมาแล้ว หรืออยากกินอะไรเนี่ย บางที แต่ก่อนเนี่ยเคยสมัยอยู่มหาลัยนะ เคยทดลองอยู่ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าไอ้มือถือเนี่ยมันจะรู้ดีกว่าเราเองอีก ตอนนั้นผ่านร้านอาหารนะ เลยลอง เนี่ยพูดใส่โทรศัพท์ไปเนี่ย เป็นเบอร์เกอร์บ้าง ไก่ทอดบ้างอะ พูดใส่ไปเลย อันนี้เรียกว่าทดลองนะ เพราะว่า ไปอยู่ใกล้ๆร้านไหนเนี่ย มันชอบส่งข้อความเข้ามาในโทรศัพท์ ก็ไม่รู้ว่ามันรู้ได้ยังไงนะ ตอนนั้น ก็คงเป็น อัลกอริทึมอะไรของมันนั่นแหละ ในการที่จะ ดึงโฆษณามาหา มาหาเรา แต่ตอนนั้นก็ลองไปเนี่ย ใส่ไปเลย เบอร์เกอร์ร้านนู้น พูดใส่โทรศัพท์ไปแหละ ไปสักพักหนึ่งนะ สามสี่ วันเนี่ยมันมีข้อความกลับเข้ามาจริง อันนี้ดูนะ แต่เป็นยุคก่อนนะ นี่ก็หลายปีแล้วนะ ตั้งแต่เรียนสมัยเรียน ถ้าเป็นยุคนี้เนี่ย เรียกว่าคงอาจจะอ่านใจเราได้แล้วล่ะ เราดูอะไรมา เราค้นหาอะไร เรียกว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ย พร้อมอยู่ตรงหน้าจอเราเลย ก็เรียกว่าข้อมูลนะฉลาดขึ้น แต่ถ้าเราไม่ทันนะจิตใจตัวเองนะ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะชักจูงเราออกไปได้ง่าย มีความโลภนะก็มีความโกรธขึ้นมา มีความรู้สึกไม่พอใจ เคยได้อะไรแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นเนี่ย ก็เริ่มจะไม่พอใจ ไปจนถึงข่าวข่าวก็ดีเนี่ย ข่าวข่าวก็กระตุ้นกิเลสเราทั้งนั้นเลย ข่าวคนฆ่ากันตายบ้าง ก็รู้สึกว่าทำไมคนนั้นได้ชั่วจัง เกิดความขุ่นมัวขึ้นมาแล้ว ถ้าในมุมมองเนี่ยของอริยสัจนะ เราจะเห็นความน่าสังเวชอย่างหนึ่งคือ ถ้าผู้ที่เขาไม่รู้อริยสัจแล้วเนี่ย เขาจะดำเนินวิถีชีวิตไปแบบนั้นเลย คนไม่รู้ก็ย่อมดำเนินไปแบบคนไม่รู้นะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการกระทำของตัวเองนะเดือดร้อน นอกจากตัวเองเดือดร้อนซะแล้วเนี่ยผู้อื่นก็เดือดร้อนตาม เพราะฉะนั้นในมุมมองของผู้ที่มีศีลนะจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนดีขึ้นมาระดับหนึ่ง ก็ให้ระวังไว้ ระวังไว้ว่ามีศีลน่ะดีอยู่แล้ว แต่ใจเราเนี่ยรักษาไปด้วยความปล่อยวางดีกว่า ไม่งั้นเราจะเจอเนี่ยคนชั่วเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ไอ้เราเนี่ยดีอยู่คนเดียว จะพอกพูนกิเลสขึ้นมาในใจภายหลังได้ เรียกว่ายึดติดความดีเข้าไปแล้ว สิ่งที่ดีเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องทำอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะติดเราไม่ทำ อันนี้อยู่เฉยๆดีกว่า อย่าเพิ่งมารักษาศีลในแบบนี้เลย ไม่อย่างนั้นเราจะหลงกันไปใหญ่ ในมุมมองของการได้มีโอกาสรักษาศีลแล้วเนี่ย ก็ต้องอาศัยศรัทธาเป็นอย่างมากนะ การที่คนเราจะเข้ามาสู่แวดวงพระพุทธศาสนาได้เนี่ย ในเรื่องของการให้ทานเองก็ดี การจะสละสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยให้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาเนี่ย ถ้าไม่มีศรัทธาเนี่ยเป็นเครื่องค้ำจุนจิตใจแล้วเนี่ย ทำได้ยากเหมือนกัน ถ้าในมุมมองของต่างศาสนาเนี่ย ถ้าให้ กับ ผู้คน ที่เขามีความเดือดร้อนเนี่ย เขาจะรู้สึกดีกว่าให้ เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาด้วยซ้ำ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะ เราอยู่ในมุมมองของชาวพุทธเราก็มองเป็นกลางๆ มองกลางๆว่าการให้เนี่ยดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะให้กับใครก็ตาม ให้ แก่คนยากคนจน แม้แต่แม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ย อานิสงส์ก็ย่อมมากอยู่ดี ถ้า มีพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เนี่ย ถ้า คนเราเนี่ยรู้ ถึงอานิสงส์ของการจำแนกทานเนี่ย ก็จะไม่บริโภคทานนั้นก่อนอยู่แล้ว แม้ว่าอาหารที่เรามีเนี่ยจะเป็นคำสุดท้ายแล้วก็ตาม ถ้ามีโอกาสให้เนี่ยก็ให้ไปเลย มองกลางๆในมุมมองชาวพุทธเรา ชาวพุทธเราก็คือผู้ที่รู้คำสอนพระพุทธเจ้า ก็จะได้ปฏิบัติได้ถูกนะ ให้ทานเนี่ยดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะให้ทานในศาสนาในความเชื่อไหนก็ตาม การได้มีโอกาสรักษาศีลเนี่ยก็เป็น ศรัทธาที่เพิ่มกำลังขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะถือว่าเป็นการนำคำสอนเนี่ยมาปฏิบัติแล้ว ปฏิบัติอย่างไรเนี่ยในเบื้องต้นก็ศีลห้านะอย่าให้ขาดกัน เพราะเป็นเครื่อง รักษายึดเหนี่ยวจิตใจไว้ได้ดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผิดศีลห้าซะแล้วเนี่ย ความเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยมาได้ง่ายมาก เพราะว่าโดยพื้นฐานของจิตใจเราเนี่ย การจะลงมือทำร้ายเบียดเบียน ไปจนถึงการ ฆ่ากันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย รวมไปจนถึงสัตว์ใหญ่ก็ตามเนี่ย จิตใจมันต้องบีบคั้นมากนะ กว่าจะลงมือทำในแต่ละขั้นตอนได้ ถ้าคนที่ยังไม่รู้สึก ถึงความเดือดเนื้อร้อนใจตรงนี้เนี่ย การรักษาศีลเนี่ยต้องรักษาไว้ก่อน ถ้าไม่รักษาซะแล้วเราจะไม่เห็นความต่าง จะรู้สึกว่าการฆ่า การปล้น การขโมยทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าไม่เดือดร้อนในใจตัวเองแล้วเนี่ย ในคนประเภทนี้ให้รักษาไว้ก่อนเลย เพราะเมื่อถึงคราวที่ ความทุกข์มาบีบคั้นจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันตอน เวลาที่เราจะ จากโลกนี้ไปนั่นแหละ อะไรที่เคยทำมามันจะค่อยๆผุด ไม่ต้องรอถึงตอนนั้นก็ได้นะ แค่ถ้าสำหรับในแง่มุมของนักปฏิบัตินะ ถ้าเคยทำอะไรผิดมาเนี่ย แค่มานั่งภาวนานั่งหลับตากันสักแป๊บหนึ่งนะเริ่มมาแล้ว เริ่มผุดมาแล้วเรื่องราวที่เคยทำไว้ ก็ในแง่มุมเบื้องต้นเนี่ยศีลก็เป็นสิ่งที่ต้องรักษากันไว้ก่อน อาศัยศรัทธาในระดับที่มากกว่าการให้ทาน เมื่อรักษา ศีลไปนะ ในถึงจุดหนึ่งเราจะ เริ่มรู้สึกว่า เมื่อไม่ต้องรักษาเนี่ยก็กระทำอย่างนั้นได้อยู่แล้ว การจะฆ่าสัตว์เนี่ยยุงมาเนี่ยวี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  จะตบเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเริ่มไม่ต้องยั้งมือแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจิตใจเราไม่ได้กระเพื่อมมาเลยเนี่ย การ ถือศีลเนี่ยจะเรียกว่าเป็นไปโดยปกติเลย จิตใจกลับสู่ระดับความเป็นปกติเนี่ยจากการยกระดับโดยการถือมาก่อน ถือศีลก็คือข้อศึกษา แต่ก่อนเนี่ยถ้าเราถืออยู่นะถือศีลอยู่ถ้า มียุงหรือมีอะไรมากวนเนี่ยนะ ถ้าคนที่เขาไม่มีศีลเสียเลยเนี่ย เขาจะตบ ได้อย่างไม่ต้อง ยั้งเลย เรียกว่าร่างกายนี่ออโต้เลยมาวิวิวีเนี่ยแปะ หายไปแล้วหนึ่งชีวิต ถ้าเป็น สัตว์ใหญ่ก็ตามก็จะใช้ กำลังใจที่มากขึ้นไปนะ ถ้ากำลังใจมากเนี่ยเราทำได้ง่ายเนี่ยอันนี้ เป็น ความ เรียกว่า แย่หน่อยนะแย่แย่มากเลยแหละ การที่เราสามารถลงมือเนี่ยทำร้ายเบียดเบียน ชีวิตเป็นสุนัขหมาแมวก็ดีหรือเป็นคนก็ดี ถ้าทำโดยไม่มีความรู้สึกผิดเนี่ย แต่จิตใจเราเรียกว่า ลงไปต่ำมาก ถ้า ยกตัวอย่างยุงเนี่ยพอจะเข้าใจง่าย สำหรับผู้ที่รักษาศีลไปสักพัก ระดับหนึ่งทำอยู่เรื่อยๆนะ ให้ตระหนักไว้ก่อนว่าอันเนี้ยไม่ดี ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตใจเขาจะเริ่มไม่ทำเอง ยุงมารบกวนเนี่ยหรือมีแมลงมาตอมนะ ก็จะแค่ปัดๆออกไป ไม่ได้รู้สึกว่ามีเจตนาที่ต้องมายั้ง มายั้งมือไว้ก่อนเนี่ยมายั้งจิตยั้งใจไม่ให้ฆ่าเขา เรียกว่าเป็นการยกระดับพัฒนาจิตใจขึ้นมา จากเบื้องต้นเนี่ยแทบที่จะไม่รู้จักเลยว่า อะไรที่ควรกระทำ นี่ขนาดเราไม่รู้นะว่าอะไรควรกระทำเนี่ยเราโบ๊ะเขาไว้ก่อนเลย เรียกว่าจิตใจเป็นอย่างไรเนี่ยร่างกายเป็นอย่างนั้น จิตใจเราคอยจะลงต่ำกันอยู่แล้ว การรักษาศีลจึงเป็นการยกระดับจิตใจขึ้นมาได้ สูงมาก อะไรที่เราไม่ควรทำเนี่ยเราก็ไม่ทำก่อน มีความตั้งจิตตั้งเจตนาไว้ในใจ เมื่อรักษาไปถึงจุดหนึ่งนะ ศีลนั้นจะกลายเป็น ความเป็นปกติของเราไปแล้ว เป็นปกติยังไงนะ จุดนี้จะเทียบได้ง่ายนะ ก็คืออยู่เฉยๆเราจะไม่ทำ ใน อีกแง่มุมหนึ่งนะ เราลองนึกดูก็ได้ว่า สมมติมียุงเนี่ยมาตอมเราอยู่เนี่ย พร้อมจะกัดแล้ว ถึงเอาให้เอาให้กัดเนี่ย กัดคามือนะ คาแขนไว้ก่อนเลยก็ดี ถ้ามีคนมาชวนเราเนี่ย ว่าเนี่ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ล้านหนึ่งเนี่ย ตบสักทีหนึ่งได้ไหม จุดนี้เริ่มทดสอบจิตใจเราแล้ว ถ้าผู้ที่เขารักษาศีลอยู่เนี่ย ยังสมาทานศีลอยู่เนี่ย ถ้าถือว่าอยู่นะ จะรู้สึกว่าปล่อยได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสภาทานใหม่ก็ได้ อันนี้ในแง่มุมที่คนเขารักษาไว้อยู่ จะรู้สึกว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงล้านหนึ่งก็ได้นะ เอาแค่หมื่นหนึ่งก็พอแล้ว เอากี่ตัวว่ามาเลย อันนี้ในแง่มุมที่ยังรักษาอยู่ ในพื้นพื้นอยู่ แต่เมื่อเรายกระดับจิตใจขึ้นไปแล้วเนี่ย ถึงจุดหนึ่งต่อให้จ้างสักเท่าไหร่เนี่ย จะล้านหนึ่ง จะสิบล้าน จะร้อยล้านเนี่ยก็ทำไม่ลงนะ เพราะรู้สึกว่าการเบียดเบียนเขาเนี่ย จิตใจเรามันจะบีบคั้นมาก การจะง้างมือในการจะตบลงไปเนี่ย ไอ้ผู้ที่ทุกข์ก่อนเนี่ยก็จิตใจเราใจเราบีบคั้น ใจเรามีความทุกข์ก่อนเลย จะรู้สึกว่า จำนวนเงินตรงนั้นเนี่ย หรือ เหตุอะไรก็ตามเนี่ยที่ทำให้รู้สึกว่าต้องผิดศีลเนี่ย ไม่คุ้มค่าเลย อยู่เฉยๆเนี่ยก็ปกติดีแล้ว จะเห็นคุณค่าของความปกติขึ้นมา อยู่เฉยๆก็สบายใจแล้วนะ ไม่ต้องเดือดร้อน จะให้ทำอะไรที่มันเดือดร้อนเนี่ยทำ เริ่มจะทำไม่ลงแล้ว ทีนี้เราลองประยุกต์ในข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดปด พูดส่อเสียด พูดจาเพ้อเจ้อ ไปจนถึงการดื่มสุราเมรัยในการ ยังความประมาทให้แก่ตนเอง ไปสักพักหนึ่งจะเริ่มทำไม่ได้แล้ว เรียกว่าแรงจูงใจในการทำมันเริ่มหมดไปนะ จากการรักษาไปเรื่อยๆ กระบวนการเนี่ยของจิตเนี่ยก็เป็นไปอย่างนั้นเลยนะ ถ้าเราดำเนินอยู่ในมรรควิธีอยู่แล้วเนี่ย ในอริยมรรคมีองค์แปด ดำเนินไปอย่างนั้นเนี่ยวิถีจิตก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นเฉพาะจิตเราจิตเขา ถ้ายังมีจิตเราอยู่เนี่ย จิตเราเป็นเนี่ย เพราะว่าเราทำไว้ดีแล้ว เรารู้สึกว่าเรารักษาศีลไว้ดี ก็ต้องกลับมาทบทวนนะว่า มันเป็นเฉพาะเราหรือเปล่า หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอะไรที่กลางๆ ใครปฏิบัติก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้นอยู่แล้ว ธรรมะนี่เป็นสัจธรรมนะ ปฏิบัติก็ย่อมได้ผล ที่เกิดจากการปฏิบัติ เป็นธรรมที่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ถ้าใครรู้สึก ใจกล้าหน่อยเนี่ยเอาเลย คอยจับผิดธรรมะเลย อันนี้ถือว่า ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ เป็นอะไรที่ดี พอเรารู้สึกว่า เราจ้องจะจับผิดได้เนี่ย เราจะเริ่มเอาสิ่งนั้นมาทำนะ สิ่งนั้นมาทำเนี่ยผลเกิดอย่างไร ผลดี ผลไม่ดีเนี่ย เราจะเริ่มเห็นสัจธรรมของธรรมะ ก็เรียกว่านำข้อปฏิบัติมาปฏิบัติ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในจิตใจก็เรียกว่าเป็นศรัทธาที่จะค่อยๆมั่นคงขึ้นไป จากการเห็นผลจากการปฏิบัติ เรียกว่าทดสอบแล้วทดสอบอีก มีธรรมะ แล้วใจความทุกข์มันน้อยลงในความทุกข์ในใจมันน้อยลง ก็เรียกว่าเห็นผลของการปฏิบัติ เห็นผลของธรรมะที่พระพุทธองค์ท่านได้ ตรัสสอนไว้ให้แก่ชาวโลก ข้อปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ได้อันอื่นไกลนะ มี เบื้องต้นในแง่มุมของฆราวาสเนี่ยก็ทานศีลภาวนา การให้ทานเนี่ย ถ้าสละอะไรออกไปได้เนี่ย สิ่งนั้นก็จะไม่มาเบียดเบียนในจิตใจเราอีก จะเห็นคุณค่าของการให้ทานขึ้นมา ให้ทานแล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไป รักษาศีล รักษาความเป็นปกติไว้ก่อน เมื่อรักษาไปอยู่เนืองๆในจิตใจเริ่มเป็นปกติแล้วจะเริ่มทำผิด ทำบาปอกุศลไม่ลงแล้วนะ ต่อให้มีคนเข้ามาจ้างเราเลย ต่อให้มันจะสุดวิสัยยังไงเนี่ยก็ทำไม่ลง ในแง่มุมของการเจริญภาวนาเนี่ยเป็นแง่มุมของการปฏิบัติแล้ว ปฏิบัติก็ทีละเล็กละน้อยนะ อาศัย กรรมฐานที่แต่ละคนถนัดก่อนก็ได้ อะไรที่เราทำแล้วรู้สึกสบาย รู้สึกทำได้เรื่อยๆ ก็ค่อยๆทำนะ หยิบกรรมฐานที่เหมาะ โดยเฉพาะ สิ่งที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้บ่อยนะ เป็นเครื่องอยู่ของพระพุทธเจ้าท่านด้วย ก็เรียกว่าอานาปานสติ ก็มีสตินะ ระลึกรู้ลมหายใจอยู่เนืองๆ ร่างกายเนี่ยหายใจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เราแค่ให้เขาหายใจตามปกติ ก็มีสติไประลึกรู้ สำหรับแง่มุมการปฏิบัติ ถ้าเบื้องต้น แต่ก่อนเคยปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย นึกอะไรไม่ออกเนี่ยก็อานาปาไว้ก่อน เพราะว่าใน การเริ่มปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปฏิบัติยังไงนะ ใน แง่มุมส่วนตัวของตัวเอง แต่ตอนนั้นก็รู้จักแค่ว่าเออดูรู้ลมหายใจไปสิ ตอนนั้นเราก็เอาเลยนะ รู้ลมหายใจ จะรู้ให้ถูกยังทำไม่เป็นเลย ก็เบื้องต้นก็บังคับไปเลยนะ ถ้าตอนนั้นนะไม่รู้ว่าบังคับ บังคับลมเนี่ยเพื่อให้อยู่กับลมได้ ถ้าในมุมมองตอนนี้นะ สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่เนี่ยก็ค่อยๆทำไปก่อน เพ่งในปกติเลย เพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยเพ่งมาเยอะ เพ่งเราไม่รู้เนี่ย ไอ้เราก็ขยันซะด้วยนะ เพ่งก็เพ่งแล้วเพ่งอีก เพ่งก็จนเนี่ยมันตึงเนี่ยมันแน่นอยู่ตลอดวันเลย ตึงแน่นก็ไม่รู้ว่านะอันนั้นเพ่งนะ ทำไปขยันทำนะ แต่ก่อนเนี่ยขยัน ผิดยังไม่รู้เลยนะ อันนี้ในความไม่รู้ ถ้าในตอนนี้เนี่ย แง่มุมตอนนี้เนี่ย ร่างกายเนี่ยหายใจอยู่แล้วนะ เราแค่ ระลึกรู้การหายใจของร่างกาย ไม่ต้องเอาเนี่ยความอยากไปนำหน้า พออยากปุ๊บเนี่ย จะอยู่ จะอยากให้มันรู้การหายใจอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในความจริงนะ เราถอยๆกลับมาก่อน ร่างกายเนี่ยหายใจอยู่แล้ว สติเกิดทีหลังนะ ร่างกายหายใจก่อน สติค่อยเข้าไประลึกรู้ทีหลัง ถ้า เราเอาสติมานำหน้าซะแล้วเนี่ย ทีนี้นะมันจะเป็นการบังคับไปแล้ว จะบังคับให้ร่างกายหายใจ หายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มันจะเป็นการบังคับไปหมด เบื้องต้นถ้าใครยังปฏิบัติไม่ถูกนะคะ ให้ ค่อยๆวางใจไว้ก่อน ค่อยๆทำทีละเล็กละน้อย สติ เกิดจากการที่ระลึกรู้ ถ้าร่างกายไม่ขยับ ความรู้สึกนั้นก็ไม่เกิด ถ้าความรู้สึกนั้นไม่เกิด การระลึกรู้นั้นก็ตั้งได้ไม่ถูก ถ้าเราเห็นเหตุปัจจัยอยู่ ของการปฏิบัตินะ ร่างกายหายใจอยู่แล้ว การกระเพื่อมหน้าอกหน้าท้องก็มีอยู่แล้วที่เกิดจากการหายใจ เมื่อหายใจก็ย่อมมีความรู้สึก มีความรู้สึกขึ้นมา แต่สติก็ค่อยๆทำปกติ จะเห็นความ เป็นกลางของจิตใจ จิตใจเราจะไม่บีบคั้นนะ ใจเราจะไม่ เดือดเนื้อร้อนใจเหนือการ ให้อยู่กับการปฏิบัติซะมาก ก็เป็นพื้นฐานนะ ให้จิตใจเราค่อยๆเรียนรู้ เมื่อเรียนรู้ผิดซะแล้วเนี่ยเดี๋ยวถูกก็ค่อยๆตามมา ก็ให้ตระหนักไว้ก่อนว่าทางสายกลางของจิตเนี่ย ในแต่ละคน หรือในคนเดียวกันเนี่ยในแต่ละระดับแต่ช่วงเวลาก็ไม่เท่ากันแล้ว ก็อาศัยความเป็นกลางในแต่ละระดับเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ ความพอดีณตอนนี้เนี่ย อาจจะเป็นความตึงไปหรือหย่อนไป ของจิตที่ได้รับการพัฒนาแล้วก็ได้ ในวันนี้ก็ได้ ให้ เป็นปูพื้นฐาน สำหรับชาวพุทธ ในเรื่องของทานศีลภาวนา เพื่อเตรียมตัวในยกระดับสู่ศีลสมาธิปัญญาก็ดีนะ ในเอวังก็มีด้วยประการฉนี้